อ๋อสวัสดีครับ อ๋อสวัสดีครับป๋า
นี่
โอ้
การช่างเนี่ย
ไหนคนขับล่ะ
คนขับมันไปของมันเองรถเนี่ย
โอ้ มันไปเองนี่ โอ้ กดรีโมทบ่เดี๋ยวเดี๋ยวดูดู โอ้ไปเองได้ โอ้นี่คนขับอยู่นี่ เย้ดูครับนี่ง่ายๆเลยครับนั่งขับเออมันจวน เฮ้ยหมุนหน่อยหมุนติ้วติ้วหน่อย
น้ำมันหมด
โอ้ น้ำมันหมดหนัว
ไปซื้อน้ำมันมาใส่หน่อยไป
โอ้นี่ แรง
เลี้ยวตุ๊บเตี้ยวเตี้ยวเลยเนี่ย
control ปีมันเอง นี่ใช้ control แค่ สองอัน ซ้ายขวา โอ้จวดจวด โอ้ <laughs> โอ้แน่นอนแต่ทีมนี่แน่นอนมาก นี่ใช้สายพานสามตัว ใช้ปั๊ม นี่ ปั๊มนี้น่าจะสองตัวนี่ เครื่องคูโบต้า อันนี้จะเอามาถอดอีกคันบ่ น่าจะเอามารื้ออีกนี่ อ๋อ เอาใส่เป็นช่วงล่างซิ่ง เจ็ดสิบตู้แอร์ครับตัวนี้ อันนี้เอามาบิ้วใหม่นะครับอยู่กับร้านประเสริฐการช่าง โอ้นี่ตัวทิมนี่ แกไปเล่นในตัวนี้มาอีกแล้วนี่ อันนี้กี่ตันเนี่ย น่าจะหกตันเหมือนกันครับ นี่แกขายไอ้ชุดนั้นให้ผมแกไปเอามาอีกแล้วนี่ นี่ชุดนี้ เอามาใส่หกล้อ แกจะทำเป็นหกล้อสเต็ปใหม่นะครับ เป็นสเต็ปใหม่ไม่ใช่สเต็ปเดิมแล้วแกว่าเวอร์ชั่นจะเยอะกว่าตัวที่ผมซื้อไปอีก เดี๋ยวคอยดูว่าแกจะ ไปแนวทางไหนอีก นี่ ไม่ใช่ธรรมดาครับแต่ทิมนี่ อันนี้ก็จะเป็น นี่รถซิ่ง นี่วิ่งเข้านาเข้าสวนได้สบายสบายแรงครับเมื่อกี้ขับให้ดูแล้วแรงมาก ว่าจะหมุนให้ดูซะหน่อยนะครับแต่ว่าน้ำมันหมด เออ ความแรงกระชูดเลยครับคันนี้ เดี๋ยวไปคุยกับแกหน่อยเอ๊ะขายรถให้เราแล้วนี่ทำใหม่หมดเลยนี่ นี่ทีมนี่เอาเฮียบใหม่แล้วนี่ไรเคนหรือเฮียบนี่แหละ นี่เรามาดูอาณาจักรของแกครับ อันนี้ก็เตรียมชำแหละแล้ว นี่หกสิบนี่ชำแหละเลยครับหกสิบกระสอบ อันนี้ที่ไปขนมาให้ นี่ก็จะชำแหละเอาแต่ เครื่องนะครับเครื่องกับ อะไรที่ เอาแค่เครื่องนะครับช่วงล่างอะไรแกไม่เอา แกจะเอาเครื่องอย่างเดียว นี่ ส่วนอะไรอื่นๆก็ถอดขายครับถอดขาย นี่ก็ร้านประเสริฐการช่างครับเส้นสองสี่ครับอยู่ซ้ายมือ เดี๋ยวพามาดูรถเกี่ยวคันแรกของผมครับ นี่ที่ผมขายให้แกเมื่อตอน โอ้ หกเจ็ดปีแล้วครับ นี่ เนี่ยคันนี้เป็นรถเกี่ยวคันแรกของผมเลยนะ นี่เจ้า ดี ซี หกสิบ นี่คันแรกของผมเลยที่ผมซื้อรถเกี่ยวมาก็นี่จะเป็นคันนี้ นี่ก็ลุยกันแบบสมบุกสมบัน นี่ก็ตอนแรกๆนะครับเกี่ยวถึงสว่างเลยครับคันนี้ ยันวางครับ นี่พอดีว่าจะทีมแกอยากได้เอามาเป็น เขาเรียกอะไรเอามาเป็นครู หรือว่ามาเป็นอะไรนะครับ เป็นรถทดลองของแก นี่ได้รถของผมนี่แหละมาเป็นรถทดลองคันแรกรถเป็นรถคันแรกครับคันนี้ นี่ก็มาใส่เป็นช่วงล่างซิ่งนะครับของป๋าทิมเขา อันนี้แกก็ใช้มาหลายปีแล้วนะ นี่เป็นรถทดลองครับคันนี้ นี่ไม่รู้จับทำสีอะไรต่อสีอะไรหรอก นี่ ส่วนคันนี้นะครับนี่สองคันนี้ก็จะไปอุดร นี่เป็นของลูกค้านะครับที่จังหวัดอุดรตัวนี้ก็ ทำเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว ทำการโมดิฟายใหม่หมดแล้ว นี่เตรียมพร้อมส่ง สองคันนี้ก็จะเดี๋ยวจะขึ้น เอส เจ็ดร้อย เรานะครับเดี๋ยวเราจะเป็นคนไปส่งให้ นะครับ นี่ประมาณสี่ร้อยโลอุดรธานี นี่ช่วงล่างนะครับ อันนี้ก็ขึ้นเรียบร้อยพร้อมส่ง นี่พร้อมส่งครับ เดี๋ยวให้ดูครับ เนี่ยว่าแข็งแรงขนาดไหนครับ รับรองว่าจบ เพราะว่าผ่านการทดลอง นะครับ ไม่ใช่ว่าเพิ่งแต่มาทำแล้วก็ เพิ่งแต่เริ่มไม่ใช่นะครับอันนี้ก็คือ ทำจนทดลองจนอยู่ ถึงว่าอะไร ถูกสเต็ปแล้วนะครับ ถูกระบบถูก นี่ใช้งานจริงได้แล้ว เนี่ยดูครับไอตัวตั้งแท็กเขา เนี่ยใหญ่นะครับตัวตั้งแท็กใหญ่ ตัวนี้ อันนี้ก็ถอดปากออกเอาแต่ตัวมานะครับ นี่ถ้า กระซื้อก็ถอดหัวออกนี่เอาแต่ตัวมา สองคันครับเจ้านี้สองคัน อันนี้ก็เหลืออยู่ ประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับที่จะโอนมา โอนมาเหลืออีกหมื่นกว่าบาทก็ ถ้าโอนหมื่นกว่าบาทมาก็ขึ้นรถส่งเลยครับตัวนี้ นี่พร้อมส่งเลย ป้าทิมได้ของเล่นมาอวดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่ามีอะไร เนี่ยผมว่าจะขอซื้อต่อแกแกไม่ขายครับนี่โอ้นี่ นี่กันชนเลด คู่นี้ซื้อมาสามพัน โอ้ถือว่าได้ถูกมากเลยครับนี่กันชนเลดอ้อยบังโคลนเลดนี่ อันนี้บังบังโคลนหน้า อันนี้ตัวอันนี้คู่คู่หนึ่งพันหนึ่งมั้ง เนี่ยแกซื้อมา นี่ แกซื้ออะไรไม่เคยได้แพงกับเขาหรอกแต่ทิมนี่นะ ดูครับ นี่ผมว่าจะขอซื้อต่อแกนี่นะนี่นะ นี่บังโคลนจากญี่ปุ่นเลยนะครับนี่ ของแท้ญี่ปุ่นเลยครับ เครื่องพับแกก็มีนะครับแต่ว่าแกว่าไม่พับแล้ว เพราะว่ามันมีสำเร็จมาแบบสวยสดอย่างนี้ก็แกก็จัดเลยครับ ส่วนแผ่นนี้นะครับนี่ แผ่นนี้ก็ นี่ตัดเป็นรูเป็นรู นี่ก็เตรียมที่จะขึ้นรถสไลด์แกที่แกจะทำใหม่ นี่จะทำเป็นรถสไลด์ใหม่อีกคันหนึ่ง เอาไว้วิ่งส่งอะไรพวกเล็กๆน้อยๆเพราะว่าเอาไอ้คันใหญ่วิ่งมันไม่ตอบโจทย์ นี่ พอดีผม ผมต้องขนย้ายรถไมคโครรถเกี่ยวด้วยผมก็เลยเอาคันใหญ่แกไปใช้ ซื้อโตแกไป แกก็เลยทำเป็นหกล้อนะครับหกล้อ หกล้อมันจะวิ่งได้คล่องแคล่วกว่านะครับ แล้วก็จะตอบโจทย์ว่าแกต้องส่งพวกอะไรพวกนี้นะครับเพราะอะไรพวกนี้แกจดลิขสิทธิ์แล้วนะครับ นี่ อันนี้ยังไม่ทำสีนะครับ ผลิตนะครับผลิตอย่างต่อเนื่อง นี่ระบบรอยเชื่อมรอยอะไรนี่ เชื่อมให้อย่างดีนะครับ นี่ ตัวนี้ก็จดลิขสิทธิ์เรียบร้อยแล้วเลียนแบบไม่ได้แล้ว ในประเทศไทย นะครับหรือว่า คือมีของแกเจ้าเดียวนะครับเจ้าเดียว ถ้าใครที่ต้องการที่จะ เอาไป ใส่หรือว่าอะไรต้องมาซื้อกับแกอย่างเดียวเลยครับ นี่แกจะส่ง เพราะว่าแกจดลิขสิทธิ์แล้วตัวนี้ นี่ช่างอื่นที่จะมาลอกเลียนแบบแกก็ไม่ได้นะครับ อันนี้ก็คือเขาเรียกว่าผู้ เป็นสมองของเขานะครับเขาจดเอาไว้แล้ว ว่าที่เขาจะคิดค้นได้นี่เขาก็ ลองผิดลองถูกนะครับ นี่การลงทุนมันก็ต้อง มีกำไรและก็มีผลตอบแทน ไม่ใช่ว่าลงทุนคิด นอนคิด สิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆมาแล้วก็ พอเราประดิษฐ์เสร็จก็เขาก็ ลอกเอาไปใช้เนี่ยก็ก็ไม่ไหวนะครับ ก็เลยมีการจดสิทธิบัตรหรือว่าลิขสิทธิ์นะครับลิขสิทธิ์ตัวนี้ นี่แกได้ของดีมาจริงๆเลยครับ บังโคลนครับของญี่ปุ่นแท้ๆเลยครับถอดออกมาครับ เอาใครที่ สนใจนะครับช่วงล่างรถเกี่ยวข้าวนะครับรถเกี่ยวข้าว รุ่นหกสิบ เจ็ดสิบ ร้อยห้า ทุกรุ่นนะครับของคูโบต้านี่เข้ามา ดูได้นะครับว่าสนใจก็ มาสอบถามราคาคุยกันเอาเองครับส่วนคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมสวัสดีครับ